อ่าอีกหนึ่งราศีที่ร้อนแรงเหมือนกันนะอาจารย์โอมตั้งแต่เดือนที่แล้วนะ
ครับผม ครับ
เดือนนี้ชาวราศีสิงห์
โอ้
โอ้ได้ได้ไพ่ที่ค่อนข้างจะ มีความ เอางี้ละกันชาวราศีสิงห์เดือนนี้ค่อนข้างจะกดดัน
อืม
เครียดมีเรื่องของการ เจ็บป่วยไม่สบายของคนในครอบครัวหรือตัวคุณเองนะเพราะนั้นช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ต้องพยายาม
อืม
save ตนเองในทุกๆด้านนะคะถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ยบอกได้เลยว่าประมาทในเรื่องของการทำงานไม่ได้การทำงานหรือการเดินทางหรือการ รับผิดชอบในทุกๆเรื่องเนี่ยเดือนนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะต้องอิงหลักความถูกต้องอิงในเรื่องของกฎระเบียบไว้ให้ดี
อืม
อย่าละเมิดกฎหรืออย่าทำอะไรที่ออกนอกกฎนะเพราะนั้นเดือนนี้อาจจะโดนวิจารณ์ได้นะโดนวิจารณ์โดนจับตามองหรือการทำงานที่กำลังอยู่เผชิญกับปัญหาอุปสรรคบางอย่างที่ค่อนข้างจะเครียดพอสมควรกระดุเขาเรียกว่านะกระดุกกระดิกขยับนิดหน่อยก็เป็นรู้สึกแบบโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักพอสมควรเพราะนั้นเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ต้อง
อืม อืม
ให้กำลังใจตนเองแล้วก็คนในครอบครัวต้องพยายามให้กำลังใจให้มากเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพความเครียดความกดดันต่างๆค่อนข้างจะถาโถมสำหรับชาวราศีสิงห์แต่จะเป็นข้อดีสำหรับกลุ่มอาชีพที่เกี่ยวพันกับในเรื่องของแพทย์หมอพยาบาล
อืม อืม อ๋อ
งานคลินิกงานศัลยกรรมงานประกันต่างๆถ้าถ้าเป็นกลุ่มอาชีพนี้อาจจะส่งผลดีว่าคุณอาจจะเขาเรียกว่าผลงานในเรื่องของกลุ่มเหล่านี้อาจจะมีมีงานมากขึ้นงานศัลยกรรมงานผ่าตัดงานแพทย์
ประกันเออ อืม เติบโตเนาะ อืม งาน ที่เกี่ยวกับความเป็นความตายอืม
ใช่ งานดำอะไรเหล่านี้อาจจะ
อ๋อครับผม
ธุรกิจเหล่านี้อาจจะเติบโตถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีสิงห์
เออครับผมครับอืมหรืออาจจะไม่อยากทำงานก็ได้ชาวราศีสิงห์
นะคะอาจารย์โอม อ่าเพราะนั้นช่วงนี้ก็
ช่วงเดือนนี้รู้สึกเบื่อเรื่องงาน
อ่าเป็นเบื่อเบื่อเป็นเครียดๆเป็นเดือนสุดท้ายของเดือนที่รู้สึกแบบ
อยากนอน อืม
อย่างที่บอกอะค่ะสิบสองเดือนที่ผ่านมาค่อนข้างจะหนักสำหรับชาวราศีสิงห์
ครับ
ต้องอดทนกับแรงกดดันแรงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะ
อืม
อ่ะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเซฟให้ได้มากที่สุดค่ะ
อืม
เดือนนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนใดๆ
อืม
เดือนนี้ไม่เหมาะกับการเข้าไปช่วยเหลือใครใดๆเดือนนี้ไม่เหมาะกับการที่จะไปกู้ยืมหากู้ยืมเอามาลงทุนอะไรอีกมากมายนะเดือนนี้เซฟระมัดระวัง
ก็งด งดสร้างหนี้อืม
งด งดสร้างหนี้อยู่กับตนเองนิ่งให้ได้ให้ได้มากที่สุด
ครับ
ถ้าผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ตัวคุณเองอาจจะปลอดภัย
ครับ
นะหรือถ้าใครที่มีลูกหนี้หรือเจ้าหนี้อยู่เดือนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการ เขาเรียกว่า ทวงสัญญาขึ้นลงขึ้นศาลหรือการต้องไฟกันด้วยข้อบทกฎหมายก็เป็นได้ในเรื่องของการเงินเพราะนั้นเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ต้อง
อืม
การเงินต้องรอบคอบจัดการให้ได้
ครับ
ส่วนเรื่องเรื่องของความรักนะคะปัญหาสุขภาพมาเป็นอันดับหนึ่งเลยเพราะนั้น
อืม อืม
ในเรื่องของความรักเนี่ยคู่รักใครที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะลองดูว่ามีญาติฝ่ายชายฝ่ายหญิงหรือตัวของครอบครัวของคุณเองมีเรื่องของสุขภาพที่ต้องคอยเยียวยาดูแลกันอยู่หรือไม่นะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ควบคุมเรื่องอารมณ์อย่า พูดเร็วเกินกว่าความคิดนะเพราะนั้นการที่พูดเร็วเกินกว่าความคิดหรือเขาเรียกว่าคิดไม่พูดพูดไม่คิดเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ปัญหาครอบครัวเกิดปัญหาได้เพราะฉะนั้นให้กำลังใจชาวราศีสิงห์รอบคอบที่สุดค่ะอืม
อืม อืมแล้วชาวราศีสิงห์เนี่ยก็เป็นราศีของดาราศิลปิน
อืม
คนมีชื่อเสียงด้วยอาจจะมีเกณฑ์สูญเสียจากลา
อืม อ่า
นะฮะหรือแม้กระทั่งกับคนที่มีชื่อเสียงกับต่างประเทศที่มีชื่อเสียงมากๆอาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้น
อืม ระวังให้ดีด้วยขับรถขับเรือต้องระวังด้วยนะ
นะครับหรือคน หรือไม่ก็คนในประเทศด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นราศีของผู้นำประเทศหลายๆคนด้วยก็อาจจะมีเจ็บป่วยไม่สบายหรือไม่กระทั่งสูญเสียก็ได้
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่อ่ะอดทนอดกลั้นให้ไปให้ได้
อืม